อันนี้จะพามาฟังเสียงท่อหน้าเพลานะครับนี่ฮะ นี่คือเสียงท่อหน้าเพลานะฮะ เสียงก็จะลั่นกว่าออกท้ายนะครับก็แล้วแต่ชอบนะฮะ ชอบแบบไหนแจ้งกันมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อทักทายกันได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะฮะอัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับกับวันนี้นะฮะกับภารกิจของผมอีกแล้วนะฮะก็คือการส่งมอบรถยนต์ คันนี้นะครับคันที่ผมจะแนะนำอยู่นี้นะฮะคันนี้เขาบอกนิดนึงนะครับลูกค้าทำงานอยู่แถวระยองนะครับอยู่แถวนิคมมาบตาพุดนะฮะ เคสนี้ลูกค้าดูผมมา โหนานแล้วฮะเคสนี้ทำไฟแนนซ์เคสนี้เขาบอกนิดนึงนะครับนานมากครับ2 เดือนเพราะว่าล็อตที่ ทำเรื่องเข้ามาพร้อมกันเนี่ยตอนนี้ลูกค้าได้ป้ายขาวกันหมดแล้วนะฮะเคสนี้นะฮะแต่เขาบอกที่นานมันจะมีเหตุผล ให้ฟังนิดนึงนะครับก็คือเคสนี้จริงๆลูกค้าซื้อรุ่น4ประตู LDA นะครับ แต่ก็คือโดนปรับดาวนะครับปกติดาว 15% แต่โดนปรับดาวไปที่ 20% นะครับ ผมก็ต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวเขาขอเพิ่มค้ำแต่เนื่องด้วยลูกค้าเคสนี้อยากซื้อคนเดียวนะครับไม่อยากยุ่งกับใคร ก็เลยปรึกษากับผมว่าถ้าเคสอย่างนี้ผมสามารถลดรุ่นลงมาเป็นรุ่น S ได้ไหม แล้วก็ดาวที่ 15% เหมือนเดิมได้ไหมผมก็เลยต้องคุยกับไฟแนนซ์ดูว่า เงื่อนไขรายละเอียดตรงนี้ไฟแนนซ์ เป็นยังไงบ้างแล้วสุดท้ายนะครับไฟแนนซ์ก็คือบอกว่าได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวปรับรุ่นลงมาเป็นรุ่น4ประตู S สีบรอนซ์เงินให้นะครับแล้วก็ใช้เงินดาวเหมือนเดิม 15% และวันนี้ก็จบตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ได้รถค่อนข้างเร็วนะครับหลังจากที่แก้ไขใบอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าใช้เวลาในการรับรถได้ไม่ถึง10วันนะครับก็ได้รุ่น4ประตู S แล้วนะครับ การตกแต่งคันนี้นะผมขอบอกนิดนึงครับลูกค้าดีไซน์เองทั้งหมดนะครับผมแค่มีส่วนในการแค่ทำให้ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ค่อยมาปรับจูนกันว่า ทรงแบบไหนแต่งยังไงถึงจะสวยอะไรเงี้ยให้แมทกับรถที่สุดนะครับและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ลูกค้าเดินทางมารับเองเช่นเคยฮะเพราะเดือนนี้ยังไงผมก็ต้องปล่อยรถในที่ตั้งนะไม่ได้เดินทางนะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องด้วยภารกิจของผมต้องทำรถต้องแต่งรถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะสำหรับเดือนนี้ก็ไม่เป็นไรครับเคสนี้ลูกค้าเดินทางมามีค่าเดินทางให้มูลค่า 3,000 บาทนะครับก็เป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ารถคันนี้ที่ออกแบบตกแต่งเองแล้ว4ประตู S คันนี้ จะสวยงามขนาดไหนนะฮะคอยไปชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงวันนี้นะฮะ ปล่อยรถอีกแล้วนะฮะคอยติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Cab 4 1.9S นะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะฮะการตกแต่งรถคันนี้ที่ลูกค้าออกแบบแล้วก็เลือก ดีไซน์เองนะครับ แต่ยกเว้นโลโก้สีแดงนะฮะอันนี้คือ ติดตั้งนะครับ โดยที่ไม่บอกลูกค้าฮะเดี๋ยวรอลูกค้ามาเซอร์ไพรส์แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผม พาเดินชมนะฮะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกล้องานของล้อ RE 30นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ใส่ซีรีส์2 3 5 4 5 18นะฮะกดหน้าลงมา 1 2 นิ้วนะครับโทษทีครับ2 นิ้วนะครับคันนี้ ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์265 40 18นะครับ หลัง3นิ้วหน้า2นิ้วนะครับคันนี้เนี่ยฮะนี่คือมิติของรถคันนี้นะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะครับ นี่ฮะก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็แจ้งได้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้คือใส่ค้ำหลบป้ายให้นะครับ แล้วก็ท่อคันนี้ ลูกค้าใส่ท่อ นี่ฮะอันนี้คือหน้าเพลานะครับ นี่ฮะเสียงก็จะลั่นๆหน่อยนะครับอันนี้คือลูกค้าคอมเมนต์มาเข้ามาเลยครับว่าอยากได้ท่อหน้าเพลานะฮะ ก็อยู่ในเงื่อนไขครับ อยู่ที่ความชอบนะครับผมสามารถ ทำตามลูกค้าฮะลูกค้าอยากได้แบบไหนผมจัดให้หมดฮะแบบนี้ครับถ้าอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมด้านในนะครับ ส่วนด้านในนะครับคันนี้ ก็เช่นเคยครับตามโปรโมชั่นนะครับก็มี Defi นะครับ OBD ให้นะครับ6ตัวนะฮะวัดค่าได้จริงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังมีนี้เช่นเคยนะฮะล็อกเบรกล็อกคลัตช์ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จัดให้สำหรับ โปรโมชั่นลูกค้าเดือนนี้นะครับนี่ฮะ นี่ก็คือรุ่น S นะครับ สำหรับ รุ่นนี้จะไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้แอร์ตอนหลังก็ ทักเข้ามาได้เลยฮะตอนนี้มีแล้วนะครับสามารถทำได้นะครับมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวทักเข้ามาฮะตรงนี้ อันนี้จะเป็นอีกรายละเอียดหนึ่งนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้แอร์ตอนหลังนะครับตอนนี้คือสามารถทำได้แล้วนะครับ ส่วนโลโก้แดงนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นใหม่สำหรับ ลูกค้าล็อตนี้นะครับนี่ฮะนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าเคสนี้นะครับ ก็ใช้เวลา นานเหมือนกันนะฮะกว่าจะได้รถนะครับแล้วก็โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ สวยแล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วก็เดี๋ยวคอยถ่ายบรรยากาศให้ชมนะฮะสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ